ครับ มื้อนี้พ่อคำเพชรสิพาเลาะ เลาะเบิ่งแต่แนวสวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งดอกไม้ไปนำพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ซะก่อน ออกดอกสีสวยงามเลยพี่น้องดอกเหลืองอลามเลยเนาะ งามบ่พี่น้องวะ งามเนาะค่ะเนาะ แต่ละต้นนี่ออกดอกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงาม เหลืองอลามเลยพี่น้องเอ้ย แต่ได้ยินว่าบางคนว่าดอกอันนี้ กินได้บ่ครับผม พ่อคำเพชรก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะน่าจะกินได้อยู่ดอกดอกมันก็ได้ สีเหลืองๆจิ้มน้ำพริก <laughs> นะพี่น้อง สวยบ่พี่น้องวะสวยเนาะครับเนาะ สวยอยู่ มีหลายต้นเลยครับ หลายต้นเนาะ ส่วนมากจะมีแต่ต้นออกดอกละลาย ออกดอกเบิดกว่าต้นนั่นแหละพอคำเพชรเบิ่งต้นอันนี้ ออกดอกเบิดนั่นแหละครับผม ออกดอกเบิดกว่าต้นแล้วครับผม ครับ มื้อนี้พ่อคำเพชรก็พามาเลาะเบิ่งวัดศาลาวัดพุทธชัยมงคลเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสร้างเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้วเนาะ ด้านบนเพิ่นก็ติด อันนี้แล้วเบิดแล้วพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับผม ใส่ ระฆังใส่ช่อฟ้าบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ โอ้เพิ่นติดแบบสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ด้านบนสิแล้วเบิดแล้วคือ ปูหินขัดนะพี่น้อง ได้พี่น้องวะ ขอบขอบหน้าต่างเพิ่นก็ทา เคลือบสีแล้วพี่น้อง เริ่มมีความสวยงามสีสันเนาะพี่น้องเนาะเออด้านบนพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ติดอันตีฝาเนาะเหลือแต่ตีฝาพี่น้องเอ้ยให้พ่อคำเพชรสิพาขึ้นด้วยเบิ่งอันเพิ่นปูหินขัดหอดใส่แล้วเนาะแล้วละบ่เนาะพี่น้องให้เบิ่งเพิ่นปูหินขัดหอดใส่แล้วละบ่แล้วแล้วพี่น้องหินขัดเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วแล้วหินขัดปูหินขัดแล้วแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นปูแล้วแล้วพี่น้องหินขัดก็ได้ปูแล้วแล้วในสวนนี่สร้างมันกำลังเทคานพี่น้องเทคานเฮ็ดระเบียงรอบแล้วมั้งเนาะเทคานเฮ็ดระเบียงรอบครับผมพาพี่น้องบ่เลาะเบิ่งมื้อนี้วัดพุทธชัยมงคลศาลาวัดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ท่าเกือบท่าสีแล้วล่ะนี่ก็ได้ส่วนเสานี่ยังพี่น้องเสานี่ต้องมาตกแต่งอีกหลายเนาะติดบัวเสาแต่ละต้นนี่ยังอีกยังเสายังตีฝาเนาะครับเออพี่น้องเอ้ยเห็นคัดเฮ็ดแล้วแล้วเด้สวยงามครับผมศาลาวัดพุทธชัยมงคลส่วนพระพุทธรูปก็สีเหลืองอร่ามสวยงามนะครับผมเนาะ ถ้าแล้วสมบูรณ์เนี่ยก็คือสิแฮ่งสิสวยงามเป็นตาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เป็นวัดที่ใหญ่ ศาลาที่หลังใหญ่ที่สุด หลังหนึ่งตามที่พ่อคำเพชรเคยเห็นเนาะ หลังใหญ่พี่น้อง ฝั่งทางนี้ ติดแล้วคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยฝั่งทางนี้เนาะ สร้างมันกำลังติด ครับผม สร้างกำลังทำงานอยู่เนาะ ให้เบิ่งด้านหน้าด้านหลังนำเนาะพี่น้องเนาะสวยงามครับ สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงมื้อนี้ หาภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะครับผม